ดูบาย
อันนี้น้องน้องศูนย์ห้าแปด ขีดสี่ จ้าเอ จ้าเอ
โตโด ดูไฟโก้เหรอแล้วเด้อ
อันนี้น้องศูนย์ห้าสี่ขีดสอง น้องศูนย์ห้าสี่ขีดสอง อันนี้น้องศูนย์ห้าสี่ขีดหนึ่งจ้ะ จ้ะจ้ะ ศูนย์ห้าอะไรศูนย์ห้าหก ขีดหนึ่ง ศูนย์ห้าหกขีดหนึ่ง นี่ศูนย์ห้าแปดขีดสอง ทักทายหน่อย ศูนย์ห้าแปด
เป็นโป้งโป้งเป็นที่
ศูนย์ห้าแปดขีดสอง ศูนย์ห้าแปดขีดสอง
ดอก
ตาเอ๋ตาเอ๋
โป้นตลอดเลย
ตาเอ๋ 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 นี่ศูนย์ห้าแปดขีดสาม ตาเอ๋หน่อย ตาเอ๋หน่อย ไอ้ตีน้อย ตีน้อยตาเอ๋ ตีน้อย ไอ้ตีน้อย ไอ้ตีน้อย
โอ้ย โอ้โหเรื่องหมาตัวเนี่ย
ไหน
ยศไว้ตลอด
<laughs> น่ะ นี่ลูกปังปอนศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ห้าเก้า นี่แฟนซี่ อันนี้น้องศูนย์ห้า ศูนย์ห้าอะไรวะ ศูนย์ห้าเจ็ด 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 หนูโควาย อืม แถมแถมไทเกอร์ไทเกอร์ แถมไทเกอร์ ไทเกอร์แถมแถมหน่อยไทเกอร์หันมาหน่อยไทเกอร์ ไทเกอร์ ไทเกอร์ ไม่สนใจไทเกอร์ ไทเกอร์ ไอไทเกอร์